พลินใจเย็นพลิน เปิดในนั่นก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เปิดรายการ นี่นี่ให้โคโนเจวะอโยกโซคันที่รีวิวกันมากนะคะวันนี้อยู่ในเกม X-shot อีกแล้วนะคะ ซึ่งเราหายหน้าหายตากันไปนานเพราะว่า บีมเขาเล่นไมู่ได้แล้วก็เล่นไม่ได้นะคะ
ก โอเค
มันมันกดพูดตรงไหนอะ
กดพูดตัวเคไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กำลังงงสับสนด้วย
เฮ้ยแป๊บนึง ลินอย่าเพิ่งฆ่าเขานะ เดี๋ยวพี่เปิดรายการก่อนพี่เปิดรายการเดี๋ยวห้าสี่สามสอง
ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เรามาอยู่ในเกม X-shot เอิมในด่านเอิมอะไรนะ Ghost
อือฮะ
อันนะ เราก็เล่นกันอยู่สองคนเหมือนเดิมมาแหละ
หากกู้ระเบิดสำเร็จชัยชนะจะเป็นของเรา
ฟลินอย่าแก้นะเขาขอชนะหน่อย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ก็ในด่านที่คุ้นเคยบ้างแหละ
กูมันก็ไม่เห็นเองอะแล้วกดอะไรแก้อะ <laughs> ตกใจ
แม่งเอ้ย
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
ตกใจตกใจ
แป๊บนึงพี่เปิดแบบเต็มจอก่อน
แกทันไหมเออ
ทันปะ
เย้ เราชนะแล้ว
รอบต่อไปจะแก้ไม่ทันให้ดู
กูงอน กูงอนพลินและไอ้เหี้ย
ป้ายนี้มีไว้เพื่อ ป้ายนี้มีไว้เพื่อดูหน้าหล่อๆของไอเตี้ยเนี่ย ฮะอยู่กับสาวๆสวยๆนะฮะสาวๆสวยๆต้องมาอยู่กับพวกเราเราดูแลดี
บ่นอะไรเนี่ย อุ้ยติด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 พลินอย่าฆ่าพี่นะ อ่ะแล้วกูจะวนกลับมาที่เดิมทำไมวะหรือเปล่า
คนหนึ่งคนหนึ่ง กฎคือห้ามฆ่าแล้วแต่เมื่อกี้ตกใจตกใจเกินเหตุ ถ้าวางเราบอกด้วย
เอ้า
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
พลินแก้ยังอ่ะ
ยังอ่ะ B B B ต้องไปหา B อ่ะ มันต้องอยู่ B หรือ A นั่นแหละ หาระเบิดไม่เจอ
ระเบิดอยู่ข้างบนแหละหาดี
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
ห้ามต่อยห้ามต่อยห้ามต่อยเออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ทุกโอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
เดี๋ยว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 
ๆก็พอลินฆ่าพี่อะเมื่อกี้
มันก็ตกใจเกินเหตุไง
อุ้ย พี่จะไม่สอนสูตรใดๆให้พลินทั้งนั้นในด่านนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโวไปเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นแบบอื่นแม่งขอโทษ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
ไม่ใช่จุด A จุด B แหละ
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
อย่าดิไม่เห็นนะ
โอกาสไม่น้อยอย่าปล่อยให้หลุด
อยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ย เดี๋ยวพอก่อนจะกู้ระเบิดต้องคายเนี่ยแม่งตัวแสบ เริ่มแม็กก็เริ่มแม็กแล้วเริ่มแม็กแล้ว ลงไอ้สอทีนึงแม่งไดซีเกือบเต็ม มันต้องวางไว้แน่เลยอะ
วางบ้าอะไรกูหามึงอยู่นี่
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เนี่ยวางแล้ว
ไปกู้ระเบิดเร็วเข้า มันวิ่งช้าจังเลยอะมันเดินหรือมันวิ่ง นั่นไงเจอละ
ไงนะไงนะ
มันล่องหนนะมันโกงอะ
เนี่ยเล่าหนยังไง
มองไม่ค่อยเห็นอะ
อุ้ย
อ่ะไม่กู้ไม่กู้ไม่กู้เพราะกูหาระเบิดไม่เจอ
เอาอยู่
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมากู้ระเบิด
โอ้ย
คุ้มกันหน่วยกู้
แกทันปะทัน
แก้ไม่ทัน ไม่ใช่แก้ไม่ทันหรอกมันไม่อยากแก้ยืนนิ่งนิ่งนั่นแหละ
<laughs> เอาทำไม ทำไมอะ
ให้ชนะ
เอา ได้ดัดโกทั้งทีนะเว้ย
เออไม่เป็นไรหรอก ใครได้อยู่ทีมพี่นี่ลุงนะ
ทีมใครนะ
ทีมถ้าถ้าพวกเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วเรามีคนอื่นเนี่ยอยู่ด้วยกันโอ้โหลุง
ไม่ดิ ลุงลุงลิงเลยดิมึงเฮีย แบบเพิ่งกลับมาเล่นไงกากากาก
ใช่ใช่ใช่เมื่อวานแม่งโดนสอยไปหกหกสิบกว่า
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
กลัวสอยมึง
ก็ใช่ไงหนูบอกโดนสอย เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินอะไรอยู่
เอ้า กดผิดอ่ะกำ อ้าว แป๊บนึงนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พี่อยู่ไหน
ได้ยินเสียงระเบิดอยู่แถวนั้นแต่ไม่เห็น
แถวไหน น้องอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บี
จะทำอะไรบีวะกวางเอเฮีย
อ้าวชิบหาย แต่หนูได้ยินเสียงระเบิดจากจุดบีอะ
เออ
ไม่ต้องวางบีแน่เลยอะ
ก็วางเอ
ในใจเมื่อกี้ได้ยินเสียงของของบี
ทุกโอกาส
วางเอ
เออผิดผิดผิดอะผิดผิดผิด
เอ้า ไม่เชื่อกูอีก
โอ้เจ็บเจ็บตา แสบตั้งแต่เมื่อเช้าละ
นานๆทีพี่เล่นด่านโกดเว้ยน้อง
เมื่อกี้เข้าไม่ได้เฟลไปเลยคลิปหนึ่งอะ
เกมแม่งมั่ว
ดึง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 
อุ้ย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  มีดดิน้องมีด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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอื้อมองไม่เห็นนะ
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
ผีมันวางระเบิดได้ด้วยหรือวะเพิ่งรู้ ตั้งไว้กี่เป้าน่ะ
ฮะ ไม่รู้ประมาณเก้ามั้ง
มันสว่างอ่ะ
ฮะ
มันสว่างมองไม่เห็นเลย
อุ้ยอุ้ยพี่เห็นพลเรียนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอยู่เมื่อกี้เห็นอะไรอยู่ แต่มันต้องมาลอยหลังตูดแน่เลยอะ
แน่เห็นยัง ยังไม่เห็นจริงดิ
ก็มึง
พลเรียนเล่นด่านโกไม่เป็นเหรอ
โอ้ย
เอาดี เออรอบหน้าพี่ไม่เล่นแล้วด่านโกดอะน้องเล่นไม่เป็นไม่บอกวะ
ผมมองไม่เห็นจริง ได้ยินเสียงตุ๊ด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 อยู่เนี่ย
พวกมันจะระเบิดที่มั่นเรา
วางเบียร์แหละ
ว่าตาบอดแน่เลยอะ
บักเว้ยเขาเรียกบัก <laughs> วางเบียร์แหละ
วางบีแต่มันวางไหนวะ
เอ้าวางบีดิโทอนาโถอนาถานาที หวังว่าคลิปมันคงไม่ตัดเองให้เหลือห้านาทีนะเว้ย
อยู่ไหนของมันวะ
<laughs> อยู่เอเว้ย
ไอ้ตืด เอ้าแล้วลงมาเพื่อ ไม่ทันแล้วอะ
ตุ่ม
ข้าไม่แพ้หรอก แน่จริงก็เข้ามาสิ
ไม่ทันไม่ทัน มันเดินช้า
เย่ น้องก็แบบทิ้งมีดแล้วแล้วแล้วเก็บอะเออมันจะเป็นหมัดใช่ไหมเออนั่นแหละ ไม่รู้อะ <laughs> โอ้ยบอกไม่ถูกอะ
มีดมันยังวิ่งมีดยังวิ่งช้าเลยหมัดมันก็ช้าฮะ
มึงไอ้นี่มึงไม่ดูเลยเนาะอัดไม่อัดเนี่ย เห็นยัง
โอ้สเลสเลดมันกินคอตายห่าแล้วเนี่ย
สวัสดี
โอ้ยไม่เห็นน่ะ
ตามหลังน้องน่าจะได้ยินเสียงวิ่งนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ปรับ
ด่านโกดการฟังเสียงเป็นสิ่งสำคัญ
งั้นขอไม่อ่านโหมดนี้แล้วกันกะ
เห็นโพลิสแล้ว
ไม่อยากอ่านโหมดนี้จริงๆกะ รู้สึกอะไรมันอยู่ในปากกู
พี่อยู่ไหนอะ
เส้นผม ยูเอ
เฮดเคกูเห็นโพลิสแล้ว
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมาวางบี
อีกอันนะ
โอ้ยมันล็อกตัวไว้อ่ะ
อืมอืม
เพื่อ
อืม
เราถอยไม่ได้แล้ว
โอ้โหจีเอ็มขอบคุณมากที่ทำภาพนี้มาให้แบบยังไงดี
พี่เล่นด่านโกฟไม่เป็น พี่เล่นด่านโกฟไม่เป็น จริง
โอ้ยอย่าว่านะพี่เด้อหนูมันเล่นเป็นไก่คนอื่นเขาฆ่าเนี่ย
ๆนานๆทีเว้ยน้องต้องเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าพี่รอพี่ออฟให้มาสอนน้องเล่นดีกว่าด่านเนี้ย คือ ไม่อยากสอนคลิปลับให้เดี๋ยวน้องหาพี่เจอไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแต่ถ้าเกิดแบบสร้างแคนแล้วอยู่แคนเดียวกัน เดี๋ยว จะสอนให้
คิดว่ากดชิปวิ่งแม่ง
สัตว์ชิปมันเก็บเสียงเหี้ย
ออนติเนตมันก็นะ
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิดคุ้มกันหน่วยกู้
อย่าดิ อย่าดิหนูฆ่าพี่ทีเดียวเองอะ
จ้ะจ้ะจ้ะรอบหน้าน้องเป็นโกดอะพี่สู้ไม่ได้แล้ว
ฮะ บ๊ายบาย